สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะป้า นอนเอเล่อยู่ อาทิตย์ นอนโคโลอยู่
โคโลเลยกูเบิดมือมือนี่นะ
เป็นยัง
เบิดมือมือไงเบิดมือเจ็บท้อง
อ้าวเมื่อยเบิดมื้อ อ้าวมาบัดนี้ว่าเจ็บท้องบัดนี้
เจ็บท้อง
ฮะ มื้อหน้าว่าเจ็บแขว
เจ็บท้องเบิ่งแน่ปากก็ทั่วเบิดเบิ่งแน่เปลือกไม้นะ
มามาบัดนี้ว่าเจ็บ ว่าเจ็บท้องบัดนี้ซื้อยาดีเจ็บแขวมาให้มาว่าเจ็บท้องบัดนี้เอ้า
อืม อืม
เฮ็ดได้บัดนี้เนาะ
อืม
สบายดีเด้อเนาะ
บ่เจ็บ เจ็บท้อง
เจ็บเจ็บท้องบ่บัดนี้
เจ็บท้องก็ชุบแรกมันหันนั่นน่ะ
เออ
มันเจ็บปากนี่กินข้าวบ่ได้
เอ้า นุ่งส่งนี่พี่
นะ
นุ่งนุ่งส่งนะนุ่งส่งนะ
เป็นส่งให้น้องเลย
ไป
เป็นส่งให้น้องมา ไปไป
เจ็บท้องเลยได้กินบ่บ่
อ๋อ หอย หอยจูบบ่ดิ
รอหอยเช็ด
หอยใช่ไหม
ซื้อมาให้ไอทิศแต่ว่า มันหลายก็เลยแบ่งมาให้
อืม
เฮ้ย
มืดบ่
บ่แจ้งอยู่
แดงนะยาแดงนะ
ทางนี้นะไอ้เจ๊ เอาปวดมือ
อืมโอ้ย
พอเจ็บเขียว
เจ็บแขวกินเนี่ยกินข้าวแล้ว อืมปวด นะ
เอา
อืม
ไป <laughs> ตายแหละ
เอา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 
เอามีตู้ไปใช่ไหม
อยู่เพื่อนนั่นแหละยังเข้าอีกอย่าง
มีเผาบ่
ยักษ์ก็ให้เป็นปอกๆอยู่ แล้วไปคุดกับปูได้ทุกโตคือจังมา
ไปคุยกับปุ้ย
อืม
ว้าตเราสั่งลูกแท้
ได้เราอยากกิน
แล้วหั่นก็ยังอยู่
แดด
เราสิเริ่มแล้วนะคุณ
อันนี้เขาจ้ำเกลือกินก็ได้ได้กบอันนี้
เออนี่
อันอันใบนะนะใบอ่อน
อันนี้นะ
เนาะ
อืม
อืม
เห็นเห็นเขาอัน
อืม
เห็นในคลิปนะเห็นเขาจ้ำกินเห็นว่า
อืม
เฮ็ดบ่
มันแบบมันเป็นหมากสุก
สบายดีปะลูก
กินแซ่บเลย
กกกกยังนะ ไม่ตู้ว่าห้องว่ากกผาตีน
อืม
มันคือ
ก็ก็กระบองเพชร คันมันปักนี่ป้าเจ็บเลย
แม่นนะปวด
อืมเป็น
มันพักมันอืมที่เป็นน้อง
ไปนั่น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 
เอาหมู ตีนก็บ่ได้นะตีนก็
ใช้สบายดีแล้ว
ยัง
เป็นยังตีนก็บ่ได้
สบายดีบ่อีนี่แหละตีนก็คุกเข้าไปเลย
อืม
เอา
สบายดีนะ
สบายดี อืม
อืม
สบายดี
กินน้ำได้เนาะ
อาบน้ำบ่
จ้ะ มันอาบเองมันนั่นแหละ
เสือเสือแม่นทางหน้าทางหลังบ่
อืม
เสือไม่ใช่เมีย
จักนะ
ไปเอาให้ ไปซื้อให้
ซื้อมาแต่ไส อยู่เวียงบ่
ไปซื้อให้นะ
แม่บอล
แม่นใช่บ่
อืม
สบายดีเพิ่นสบายดีเพิ่นสบายดีอีละสบายดียังไม่บ่บ่มีเงินบ่ไปมันนี่เฮ้ย
ไปใช่
ให้กูมึงกูมึงเอาไปร้านค้า
ไปใช่
กูไปเช็ดเพิ่นสี่สิบปลายพันให้กิน
อืม
อือ
อันน่ะนางเอาขึ้นไปแช่ตู้เย็นไว้ไปน่ะ
ให้อีนี่ไปเช็ดยาดีท้องเขา
ไปแช่นะแม่นั่นน่ะเดี๋ยวมัน
ปอดหมูน่ะ
อ่ะเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปนะ
ปอดหมูเขาปอดปอดหมูน้อย
อืม อันนี้อ่ะอ่ะ
เอายา
อ๋ออืม อืม ยาอันนี้แหละเขาเกลียดกินน้ำ
อืม
เขาเกลียดกินน้ำมันจะเบิด เพิ่นก็เจ็บแขวโดดกินมันมันว่ายก็กินน้ำ พอเอา
พอใช่
พอเอาน้ำกูนั่นผากชื่อในอีลองมื้อนั้นสิบพันโหลดเบิดแล้ว
เจ็ดพัน
สิบพันสี่ห่อ
อ๋อเจ็ด
ได้จังห่อจ้ะนี่
อืม
เจ็ดและได้เจ็ดห้า
เจ็ดห่อลายไปได้ห้าพัน
เก้า
ใส่ฉากห่อปลายนึงว่า มาเก็บมีใครมาเก็บเอาโลดสี่ห่อสิบพัน
บอกแจกแล้ว
อืม
คนว่าสามสิบ
อืม
สามห่อสิบพันคนว่า
บอมีแต่เอาสี่ห่อโลดจุงกู
อืม
เขาผ่าเคยผ่าว่าเออ แปดห่อได้กะได้ห้าพัน
โอเค
อืม
เออเอาว่าสามกับสามแน่นอนพี่กีกาจับของเขา
อืม จับเอาได้ชมพูเคยซื้อนี่นี่ว่ะเขาก็เอารถโถ
ไปลองไปอยู่
ไป
ลอง
บอยลองไปนะ เป็นไปแง่ซะ
หน้าโคก
อืม แกงไปเดี๋ยวป้ากินเนี่ยกินไม่แตก เอาพวก
เจ็บ
เก็บเล่นนะ
เจ็บแขวหรือเจ็บหยัง
เก็บแค่นะอ่าอ่าอ่าเล่นกูดิ
เจ็บเบิดนะ
อืม
มันเป็นหยังแขวหยัง
เอาแขวมันบินบินไปมันแมง
แขวแม่
แล้วก็บาด
แค่แม่
บ่ตั้งเจ็บปากมันนี่อมเปลือกไม้ก็ต้องอ่า ตะกี้นี่กินบักพริกกินข้าวก็ยมบ่ได้
อืม
เบื้องนี้ก็ไข่แม่
ห่อนไหน
ฮ้อนใน
เบื้องนี้ก็ไข่แม่ กินก็บ่ได้ตะกี้กูเห็นแต่ลูก จมนะ
ผักเทียนเนาะ
บักเทียนบักเกตตัวเองบ่ได้เป็นแต่เก่า มานี่เราวืดวืดเบิด เออไปหามะม่วงมากิน
เทงม่วงใช่
เอานิดหน่อยนี่ไปหามะม่วงน้อยใส่
เอาม่วงใช่ ไม่แถวนี้นี่
อืมมันเป็นแบบนี้เรา
เราบ่ให้บ่ใช่
รับให้มันลนเฮ้ยป้ามันเผาอยู่
อืม
ลำบากถูกเพื่อนไม่เผาอะไรนะหลายครับ
ม่วงยังนั่นคือลายใช่
มึงไง เออเขาได้นะ
มันใหญ่
เออม่วงยัง
มึงไง
มันใหญ่น่ะบ่มัก
กูจะไปดูดของกูได้ เกลียดได้
อืม
ได้ ได้ดูดที่บอก
<laughs>
น้ำแกงซื้อก็ยากกินตายแล้วใช่
อืม
อย่าว่าป้าคือเปียกแผ่น
แก่แล้วนี่
แกงมันแห้ง
บอกมัน เมื่อยเด้อเนาะหมู่เห็นนอนโคโลอยู่บ้านมือเลยบ่ไปบ่ลำเรื่องนั่น
ลำเรื่องแฮะ
บ่ไปเบิ่งบ่ลำเรื่องแม่บ่มีตัว
ลำเรื่องใช่
บ่ได้บ่ได้ตัวแล้วบ้านนั้นบ้านนั้นบ้านหนองน้อย
ฮะ
บ่อื่น
มาดูเนาะ มืออื่น
บุญ บุญหยังอะ
สี่สิบล้านพอ
พูดยังไหม
จัก เขาจ้างไหมสี่สิบล้าน
อืม
คืนนี้บ้านนั้นเกียรติ
บ้านดงน้อย
บ้านนานกเขียน
มาดึกบ้านนปะเกะ บ้านนั้นเกียรติคืนนี้
เออ มีบุญเนาะ เฉพาะเอื้อยเขาจักไปดิ้นอยู่บ้านนั้น
อืม
อ๋อมันไปเล่นบุญบ่
อ้าว มื้อนั้นเดะ
คืนนี้มานานเขียนลำเรื่องด้วย
มันมีบุญ
คืนนี้แหละ
อืม มื้องานเขาเดะ
เบอร์อื่นมือเพ่ง
อ๋อ
มือเพ่ง
มื้ออื่นนั่นอยู่ทัดโพนก็มี
อืม
อือ
ธาตุโพนก็มี
มื้ออื่นทัดโพนนะมื้อสุดท้าย
ธาตุพนมก็มีแล้ว
ธาตุพนมน่ะบ่ไปหลับ
มันเป็นอะไร
มันเมื่อย
บ่เคยไปเทื่อกู
<chuckles>
ไปว่าอะไรอยู่ไสก็คือเลาะตลาดนั่นแหละ
อืม
น่ะป้ามาเพิ่นไปได้มั้ยนี่
คือเลาะตลาดนะมื้อนี้เขาไปก็ไปชวนเขาไปอยู่เขาบ่ไป
มีเงินได้เดะจั่งไปเนาะ
เขาเต็กแล้วรถข้ามไปรถ
ยังไม่ได้เห็นจักเทื่อกู
เขาบ่ได้ข้ามทางเรือได้
เห็นอยู่นะ
จักเท่า
พวกนี้เขาขี่รถข้ามไปเลย
ไปนอนได้แต่ตะกี้น่ะ ไปนอนอยู่วัดน่ะ
อืม เป็นหยัง
เอารถข้ามไปเลย
อืม
นี่สบายแล้ว
อืม
นี่กดสะพานสิ
อืมส่วนสะพานเนาะหักบ่ได้ไป
เขาว่าว่าขึ้นท่าขึ้นที่อยู่เยอะ
โอ้ยอันข้ามมันทั้งอันเรือนี่หลาบตายแล้วปีกาย
เมื่อยบ่
อืม
นี่โอ้
ปีนี้แฮ่งแต่คน
ซื้อปี้นะแค่ซื้อปี้อันเฮือสิกลับมานะขากลับนะโอ้ยเจ้าให้กว่า
ไปหลาย
เล่นคอนเสิร์ตเอาซื้อ
อืม
อืม
อยู่เอาโลตอนแรกว่าแม่นบ่เขาซื้ออันปี้อันนี้ถ้า
อืม
อืม
ซื้อปี้แบบสิบ่พอมาได้อเฮ้ยว่ะ
อืม
แล้วรถแม่นอีหลี
ก็แม่นอีหลี ปีนี้แฮ่งกะเต็กเห็นบ่คลิปน่ะ
ญาติเอาแล้วบ่ญาติกับเจ้าบ่ได้มาอีหลีนะถ้าว่ามีเงินแหละเออไปแล้วเฮาไปพักนอนแล้ว
อืม
อืม
จนฮอดอัน ถึงเวลามาแล้วจังมานะได้ไปซะถ้าไปไปซิโอ้ยเมื่อยตายห่า
อืม อยู่ไกลเติบบ่พระธาตุพนม
ก็ไกลเติบ
อ้าว ก็ท่วมหั้นแหล้วเนาะ
อืม
สุหาไปอันปีกายนี่น่ะ
ยันว่าเป๊ะซ้ำห้องหมอมุกมิกนี่นะ
เออก็ซ้ำนั่นแล้ว
อืม
ก็ ก็อันไปซ้ำนั่นแหละแต่ว่ามันพูดถึงนี่ตอนตอนข้ามเรือนั่นเวลาเฮาสิข้ามมานั่น
อืม
เออ
เวลาสิข้ามมานั่นแบบว่าตัวมัน
แต่ถ้าไป
เพื่อเฮาสิชื่อได้
อืม
ไปห้องหมอมุกก็ยังพอแห้งแล้วเนาะถ้าเอานั่นน่ะ
โอ้ย
บัตรน่ะ
คนมันผัด อันจะอ๋อแต่พวกอันเขาไปซื้ออันหมอซื้อแหกอันหิวมานะโอ้ย
อืม
คือบ่เมื่อยติ
บ้านเฮาก็มีเยอะแยะเออว่าโอ้
มันถูกก่อนใดหั้นน่ะ
บ่ได้ถือ
จักแหละ
เอ้า ถูก อันโตแบบ มันแบบมันมีตำหนอกตำหนินะ
อยากได้โออีกกูโอเหลือมโอเหลือม
โอ้ยัง โอ้
อือ
มันก็พอจำกันหั่นแหละ
โอ โอน่ะถูกเดะ อั่น แม่เราไปปีนั้นน่ะซื้อได้บักหลายหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวนี้นะว่าง่ายนะไล่
เดี๋ยวนี้น่ะโอ๊ยส่ำกัน
ไล่ไปไล่อันเป็นเงินไทยก็คือถือ
อือ
แต่ว่ามาไล่เป็นเงินลาวเฮาก็แพงคือกัน
อืม
แต่แต่กี้น่ะ
อ่า
หกเจ็ดสิบที่แบบนี้
พันหนึ่งสองแสนห้า
แม่นตะกี้นะแม่น
อือ
ตะกี้พันหนึ่งสองแสนห้า
มันก็เลย มันก็เลยพอไปเดะ
เดี๋ยวนี้ก็ ร้อยร้อยกว่าบาทคือกัน
อือ
ยังไม่ได้ไปน้ำโมจ้าเทื่อนี่ก็จะเกิด
บ้านเฮาคือกันแล้วบ้านเฮาก็หกเจ็ดสิบกัน
ธาตุอีห้างนี่ก็ยังไม่เห็น
โอ้นะ
เพราะเห็นแต่ธาตุโพนธาตุโพนกับ
บ่
ค่าเขาได้ยังบ่ได้เห็นเดียว
ไปแม่สิสิถามเราเราเราสิจักบ่แม่
อืม
เจ้ารู้จักบ่อันเซโนอันแบบโรงหนังเก่าสิเจ้ารู้จักบ่
อยู่ไส
อ่ะเจ้าบ่เคยได้ยินบ่จ้ะ
อ้าว
นะ
ห้องหนังอยู่ไส
เอาโรงหนังอยู่เซโนเลย
เอาตะกี้กูแต่ยังมันยังน้อยมันเป็นจื้อเนาะ ตะกี้ได้ยินเพิ่นเว้าโรงหนังโรงหนังจักอยู่ไสนะไปสิจ๊ะ
<laughs>
ป่านนั้นถามเฮาเฮาสิฮู้เนาะขนาดนี้แม่ยังบ่ฮู้ลงเรื่อยเลยค่ะ
เออเราบ่รู้ อืม
ลงเรื่อยเก่าเลยค่ะ
ยังไกลเด้บ่จักมันโรงเรื่อย
อืม
ป่านนั้นที่ว่าที่แม่สิเล่าให้หยังฟังเราก็บ่ได้ฮู้จัก
อ้าวฮู้หยังคนบ่เคยไป
หาเลย
อืม
คนบ่
ก็ง่ายนะแถวบ้านแถวชิโน่นี่ก็ยังบ่ฮู้ใช่ว่าบ้านใดบ้านใดเนาะ
อืม
ฮู้แต่ว่าห้องร่วมกันชิโน่ชื่อค
ตาย
อืม
ุมนั่นคุมนี่ก็พอได้ฮู้แต่ว่า
มีแต่เขาว่าตลาดเก่าก็ยังบ่จักฮอดบ่ในตลาดเก่า
คุ้มสองคุ้มสามก็เว้านับ
ตลาดแลงนี่ซะรู้อยู่ว่าตลาดแลง
นับเอาในปาก
ตลาดแรกไม่บ่ตลาดเก่าตะกี้บ่แม่นยับเข้าอันอีกบ่
ยังนับก็
อ้าว
เจ้าบ่ได้ไปเทื่อบ่ตลาดแรง
ไปอยู่ตลาดแรงนี่ครับคือบ่แม่นตึงบ่แม่นนี่บ่นี่บ่บ่จื้อเนาะ เพื่อนในตาปูจวง
แต่อันนี้แล้วตลาดเก่าตะกี้กับบอนนั่นเด้บอนนั่นที่อันเขาจับรถไปเด้
อันนี้แหละติเนาะ
อืม
อ้าวเวิ้งเก่าตลาด
บ่จื้อวะ
ตลาดเก่าก็ชำชาแล้วเนาะ
อืม
มันบ่จื้อ
แล้วก็เวิ้งนั่นแหล้ว
มันบ่จื้อได้มันเป็นแบบนี้แหละ
มันก็เป็นล็อกเป็นล็อกเก่าอยู่เนาะ
เออ เออพาลูกละ
อืม
ตกได้ก็ได้
ยังสิว่าอัน บ่จื้ออยู่ป่านนั่นให้เราฮู้ว่าอันเนียงนะโรงหนังเก่า
มามาสบายดีลูกละ มันก็แล้วซาได้ติ
อ่าเมียแม่โทรไผอ่ะ
พ่อผู้เฒ่าท่า
โทรมาให้ยัง
ห้องน้ำเห็นห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ไส
อืมอันนี้บ่ตอนหน้าเพื่อนเพิ่นนั่นน่ะ
ตอนหน้าเฮือนครัวนี่
อืม
อืมห้องน้ำคาบ่
อืม
ใช่เพื่อนเราคือบ่คือคือ คือว่าสิย่อสิย่อคือเป็นบ่
เพิ่นยังไม่ปลุกเพิ่นยังไม่มีเงิน
อ๋อคือว่าสิย่อสิย่อ
อืมยังไม่ยอม
เราซื้อเอาเดินนี่ล่ามเท่าไหร่นะ
หมื่นเดียว
เงินเดียวดิ
ช้ำเข้าแน่หมื่นเดียวก็เข้าแน่
อ๋อ
เอาท่อร้อยเนาะท่อร้อยเนาะ
ท่อลอยบ่
อืม
มันมันมีท่อยังไงว่าท่อลอยท่อเช้า
แปดสิบ
ท่อสิบมันเป็นได้ได้ท่อสิบ
แปดสิบมันก็น้อยเนาะ
อืม
ก็น้อยกูว่า
อืม
อันนี้ไง
อืม
ไม่ได้ขุดอีกแล้วบ่ลมได้
อืม
ขมมันน่ะ รถมาส่งว่านี่รถใหญ่
อ๋อ
ค่า
นั่นวะ
เออ เออจู
ข้าวใช่
เอ้าบ่โง่ๆเฮือนบักกะทอนบ่สวนนี่น่ะ
ว่าดอกมันค่ายัง
อ้าว มันโง่บ่ได้เนาะมันยาวรถใหญ่
อ๋อมันค่ามันค่าหัว
บัดมันมาบ่สิบ่ได้
มาเนี่ยเฮ็ดไปเพียงอันนี้
เอา
แหลมออกไปเพียงนั่น
อืม
แล้วแล้ว
คิดหมดฮอดหนทาง
ใช่เขาเหยียบ เขาเหยียบเขาเหยียบเดิน
ฮะ
เขาเข่าผ้าเดินเอาเขายังป้าไว้แล้วยังเฮ็ดไว้แล้ว
บ่แบบว่า
อืม
พ่อเฮ็ดออกไปหนทางก็จนบ่ลมรถ
อืม
ไม่ได้หนทางแล้วตั้งเดนมันนั่นแหละนะ
เออกับแม่นอยู่แดนหัก
อืม
จงเพื่อความสะดวกสบายตัวเองแหน่เนาะ
อืม
จะเอาออกมาอีกเนี่ยบ่ตีนจ้ะมันเต็กแหละน่ะ
แม่นคือกัน
ลักมันอยู่ในผู้ลักดิน
อืม
ยังเอาออกมาอีก ประเทศหัวมันยังเอาถอยออกมาอีกจ้ะ
ยังเฮ็ดแบบ เฮ็ดมันแคบเจ้าของ
อืม ไปไปแค่ป่ะเอาสู่เฮ็ดโลดป่ะ
เฮ็ดก็เลยบ่ได้มีรถใหญ่นำไผดอก
อืม เพิ่นเขายากไม่ใจจ้ะ
อืม
เพิ่นเห็นห้องน้ำ เขายากเอาเข้าเขาที่เพิ่นเฮ็ดมาที่ที่ขี้ผ้าเพี้ยนคือมาเอาออกมานี่เอ้า
อืม
ดินข่อยตาเก้าได้อันนี้ข่อยบ่เฮ็ดฮอดซื่อๆว่ะ
อืม
ข่อยเอามาปักไว้ซื่อๆเลยว่ะ ข่อยบ่ได้เอาออกได้นี่ว่ะ
อืมแต่ที่เอาเฮ็ดหยังเจ้าของออก
อืม
อืม
ตะกี้มันหญ้ามันยังมีว่ะมันก็บ่ทางแล้วอันนี้มันหลังซีว่ะ
อืม อืม
เพิ่นว่า
สังกะสีห้องน้ำเขาได้
เออเพิ่นเพิ่นว่ากูยับออกมึงสิยับหยัง บ่อนเก่ากู
อืม สังกะสีห้องน้ำเด้อันตะกี้มันเป็นหญ้ามันก็มันกิดแม่นบ่
อืม มันเป็นหญ้ามันคิดเพิ่นว่ามัน
อืม
มันกิดแล้วมันซ้อน
เดี๋ยวคือมันกว้างแล้ววะ
เออ
นี่มาเพิ่นว่ามันอยากต่ำ
มันอัน นี่เป็นสังกะสีอันห้องน้ำก็
อืม
สังกะสีเอามาแต่เฮือนทางบ่ได้เนาะแม่เนาะ
อืม
มุงห้องน้ำกัน
อืม
ตะกี้มุงเด้ แผ่นนี่ก็ซื้อกันหาได้สี่สิบพันได้แผ่นนี่นะ
อืมแผ่นใส่นี่ติ
อืมตะกี้ได้สี่สิบพันพุ่นน่ะ
อืมเดี๋ยวนี้ขึ้นได้เลย
อืมนกกระจาบไปตอดกินนี่ก็
อืม
ค่อยๆยังไงล่ะ
ค่อยนะ อ่ะกูบอก
ฮ้อนแดดที่ตายเวลานั่งในห้องน้ำ
แม่นแล้ว
ฮ้อนเนาะ
<laughs> พอใส่แล้วเหรอโอ้ยคิดคิดว่ะ
เออ
ฮ้อนช่ำเนาะ
ฮ้อนแล้ว
แดดเหลือบมงมง
ถ้าจริงอ่ะเขาให้ตัดเครื่องเดียวใส่
อืม
แบบว่าใส่มันหงคือนะ
อืม
น้อยเดียวนะอะไรกะ
อืม แบบเพิ่นเพิ่นบ่ตัดได้มันคลายเป็นแผ่นมานี่
อืม
ก็เลยโอ้มึงยมนี่กำลังดกเฮ้ย
อืม
ขออนุญาตที่เนาะ
กกอันนี้ได้เขากินนะเนาะ
กูไปติดหนี้
ประตูเพิ่นประตูสิประตูเลื่อนยังว่าแม่นบ่
อืม
ไปติดหนี้
ประตูเฮ็ดเปิดมาสิมัน
ติดหนี้ ติดหนี้อีนุ่นแสนสิบ แสนสิบกับสามพัน
ลุงบุญไปมื้อนี้แล้ว
แสนสิบสามพัน
ลูกบังฮงนั่นเป็นแต่แซ่บแท้
ถ่วงจะมาคุ้ง
โอ้ไปแล้วเอาบ่ได้ได้ว่ายาดีท้องเจ็บท้องเนาะ
อัน ลุงบุญไปมื้อนี้แหละ
เออ
ถ้าสิได้ก็
มาแม่มาแม่นางมาแม่
ได้ยังเฮ้ย
เงินนะถ้าว่าบ่ได้ก็คือว่า
อืม
จักตอนใดแล้วถ้าได้เสียมาให้แล้วถ้าบ่ได้ก็
เงินมีร้องมาน่ะ
เงินแม่ก็ได้ก็ห้วยดอกเงินลอง
อืม
เรียนโทรถามว่ามื้อได้แล้วบ่เงินน่ะเพิ่นว่าว่าลูกเพิ่นเป็นไข้บ่เอ้า เงินแม่นบ่มีจักลี่เลยบ่
เงินแม่บ่ได้มี เงินแม่พาแม่เมยนะ
แม่ลี่ละ
เออแม่นั่นนะ
อืม
มีอยู่เงินเขา
แล้วว่า
อืม ต่อก้อนเนี่ยเนาะมันบ่ได้วะให้ได้ซะ
อืม
เฮาก็เป็นสิฮู้ว่าอันบัญชีมันสิมีปัญหาเนาะ
มี มีอยู่ดอกเงินเขานะ
อืม
มีอยู่ดอกเงินเขานะ
ก็เลยว่า มันสิถาเอาเงินสามพันนี่บ่อันไปหาหมอน่ะว่ะ
บ่เด้ว่าเขาจนมา
อันนั้นแหละจังอีเลียนโทรไปว่าเห็นลองถามเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่ามันสิถาเอาเงินสามพันนี่บ่ไปหาหมอน่ะว่ะบ่มีจักอี้นี่บ่ว่ะ
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ถามนะกูนี่แหละถาม
ฮะ
ถามว่ามันได้เดี๋ยวบ่เนาะจักลงไปจักมันมา
ถ้าได้ก็สิเอามาให้เองตัว
อืม
เว้าปานเฮาสิเอาไปเนาะ
บ่จักมันว่า
อืม
ได้อยู่ใช้ป่ะ
ถ้าถ้าสิให้เฮาให้ก่อนเฮาก็บ่ให้แล้วก็บ่มีเงินคือกัน
อืม แม่นอยู่
มา
เฮาก็บ่มีเงินใช้คือกัน
เรื่องแม่อีเมยน่ะ มันบ่ได้ว่ะเขาให้ก่อนแล้วว่ะแม่ตู้ก็ให้ก่อนแล้วว่ะ
หมดแล้วให้เลย เอามีแต่เงินเฮาได้ค่ะ
อืม
เฮาก็ยังบ่มี รับประจอยก็มีแต่
เงินอีเลียนเพิ่นว่ามายังสี่ร้อยบ่นะนะ
เอ
อืม
อ
อันนั้นแหละเพิ่นให้กูนะ ตรงนี้พวกกี่จังว่านะ
ก็ยังทำนั่นแหละ
ผู้นั้นมันนกผู้นี้มันนกอ้าผู้ใดก็มีแต่บุญว่ะ
อืมเฮากับบุญได้นี่แพ้บุญได้มื้อเช้าเนาะ
น่ะเฮือนตากล้องนะ
เพื่อน
อืม
มาฮอดพี่ได้ไอ้พวยตู้นึงกะ
ไผวะไม่เฒ่า
เฮือนนั่นเด้
ไม่เฒ่ายังวะ
เฮือนไผ
เฮือนแกเฮือนนั่นเราตัดเสื้อตัดส่งเด้แกเฮือนแมวเศษเด้
เพื่อนไม่เฒ่ายังเนาะละบ่
เฮือนอีชมนะ
เออ
ใกล้ใกล้เฮือนนั่น ไม่เฒ่าไม่เฒ่ายังวะ
อ้าว บ่แม่นบ่เฮือนตะ
แล้ว
ไม่เฒ่า
ตะดองพีบ่ได้เฮ็ดเดือนนี้เนาะ
ไม่เฒ่าเงาบ่
อืม
แล้วคือว่าไม่เฒ่าเงา
เออไม่เฒ่าเงา
แล้วก็ตาย
ไม่เฒ่าเงาตายแล้วเนาะ
ตายแล้วตาย
ไม่เฒ่าเฒ่านะ
อืม
อืม
เฒ่าเงา
ว่าเผาแล้วแต่หึงเนาะ
อืม
อืม
เผาแล้วแต่หึงไม่เฒ่าเงา
ตานั่นยังไม่เนาะแต่จะแน่นเนาะ พอถอดจะแน่นนะยังเนาะ
เราคะแนนจักละแม่นแล้วยังเหรอ
เออยัง เห็นเราอยู่หน้าเพิ่ง
ยังเหรอ
ไม่เฒ่าเงาตายเนาะ
แม่น
อืม กับมุงนั่นบัด กับอันนั้นเด้ตาดองพือน่ะ เดือนสี่
เออเดือนสี่
เดือนสี่เพิ่นว่า
อืม
แจกก็สิแจกเรื่องตะดองเล่นนี่อันนั้นน่ะเราตายอยู่หั่น
แม่น
อืม
เดือนสี่เดือนนี้เป็นเดือนยังเลย
เดือนสามอ่ะ
เดือนสาม
เดือนสามวันที่บ่
เดือนสามลาว
บ่เดือนสามลาว
เดือนสามลาว
อืม
เดือนสองไทย
เดือนสองไทย
อืม
ใกล้สิเบิดแล้ว
มื้อนี้เออใกล้สิเบิดแล้วเนาะมื้อนี้วันที่เช้า
มานี่สิบสี่ได้ได้
สามบ่
เศร้าสอง
มานี่น่ะ เพลงน้อยมานี่น่ะ
แม่นจะ
เพลงใหญ่เบื้ออื่น
แม่นเจ้าสามบืนวัดสินใหญ่บ่แม่
อืมเพลงใหญ่เบื้ออื่น
อืม
บ่ได้ลงน้ำหมูกูบ่มีเงินพอกี่บาท
เศร้าสองนะว่าบ่
บืนสิได้
บ่
เมื่อนี่ก็สิได้แวะเอาต้นเลยละส
มึงเฮ็ดต้นหยัง
เมื่อทางวัดเอาเฮ็ดต้น
ครูบาทบ่มึงเฮ็ดชุก่อนนะมึงเฮ็ดต้นไปแน่
เฮ็ดให้พ่อแล้ว
ได้เรื่อยเนาะล่ะ
ได้กูทิศได้กูซิน
ได้ครูครูซิน ได้ครูซิน
เอาก็เฮ็ดของเฮานี่แหละ
อ่า กับเท่ากับนายเอ็นอันนั้นอันนั้น
บ่เฮาบ่เฮ็ดให้เจ้ากรรมนายเวร
แล้วกับนายเวรบ่เฮ็ดให้ติ
บ่มันสิเก่ง
อืม
เออยันวะ
เฮ็ดให้อันแต่เทวดาประจำโต
เออแล้วไปหาฮอดครับ
เอา
กรรมนายเวรโอ้กูได้ลงวัดแล้วบ่อื่นกูกะ
อืม
ถ้าบ่มีก็
อืมได้ลงวัดแล้วบ่อื่นก็
จะลงกว่า
อืม
ลงไหนกูก็ลงคือกันว่าว่าสิ
อื้อหือ
อยากได้บักโมก็บ่ได้เลย
โอ้ยบ่งงว่าใหญ่ทั้งเนาะ
อืม
อยากได้บักโมลงให้ปัวกินเคยกินกับข้าวอ่ะ
อืม
อืม
แม่นั่นไปซื้อบ้านนากอยวานนี่
เออมานี่
ซื้อบ้านนากอย
เอาไว้พัน
ฮะ
ไว้พัน
ไม่ใช่บาท
พอดีละห้าพัน
อืมบาทละพัน
อืม
ไม่ได้เฮ็ดได้ต้นตัวเองบ่มี
<coughs> ส่ำนั้นแหละ ซุมเราก็ส่ำนั้นเนาะ
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดต้น
เจ้ามัน
บาทละพันแหละ
นั่นนะ
บ่ได้เฮ็ดแต่หึง
เฮ็ดอยู่ดอกต้น
อืม
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแต่หึง
ซื้อมงขนมก็ยังบ่ได้ซื้อนะบอกแล้วก็ได้
อืม
อืม
แวะเฮือนแม่บิวก็ลืมเงิน
ซื้อหมกโม่ใส่กับข้าวให้เพิ่นแน่เพิ่นเคยกินหมกโม่กับข้าวนะ
บ่
โย
อืม
ไปเทงมาไปได้ซื้อแต่หมกโม่มากินกับข้าว
จากนาทีละเฮ้ย จากนาทีละ
สิบแปด
แปดเนาะ
อืม
จักโมงแล้วนี่
อืมขึ้นไปต้มปอดด้วยนางเนาะ
โอ้ห้าโมงครึ่งเมื่อนี่อะแวะเมื่อทางวัดเด้อ
อือฮึต้มปอดต้มปอดนะเอางัว
ต้องซื้อน้ำกวดน้อยอีกได้นี่
งัวยาวๆมา
อืม
น้ำกวดน้อย
เออพอไม่ตู้รถเชียร์เมื่อนั้นเล่าเรามาจะจับ
สาม สี่ห้า ซื้อหยังอันหยัง
หมักเกี้ยงทั้งน้ำพร้อมจักไผสิได้กิน
หยัง
อ่ามึงมึงแต่งให้ได้มาลูกเอาของกูก่อนเพิ่นบ้าของเฮาได้ป่ะเพิ่นน่ะ
น้ำบ่
ยังเฮีย
ของกูเพิ่นน่ะ
น้ำบ่
ยังเฮีย
อ่าหมักเกี้ยงกับน้ำมึงมันได้มึงมึงแต่งให้กัน
อ๋อ ยังคือสิเฮีย
อ่าเฮียจนเบิดได้บ่สามหมากหมักเกี้ยงน่ะกับน้ำอีกสองป๊อก
ย่างมาว่ามื้อนั้นน่ะ
บ่แล้วรถนี่อือ
ขี่รถโอ้มันก็เฮียแล้วอันแบบ
อืม
นี่น่ะมันลงไปสิเพิ่นเพิ่นย่านมาแต่จับ
ตก อื
อืม
ม
<laughs> ย้านเด้
มันมาได้โดด
แต่งให้ไว้ใส่บาตร
ใช้เพิ่นเอาของกูเพิ่นน่ะเอ้าของเฮาได้นี่ว่ะใช้ชาวของกูเพิ่นน่ะจักแล้วว่ะ
อืม
แล้วบ่ได้ซ้ำติ
บ่บ่ได้ใช้เพิ่นน่ะ
อืม
ได้ใช้แต่ของกู
ต้องซื้อขนมบ่ได้มีขนมหยังเลย
บ่มีกันแหละอยู่บ้านเราก็บ่ได้มี
ห้านเวียด
บ่ได้ซื้อลืม
อืมห้านเวียดแบบนี้
บ่ดอกขนมน่ะอยู่ไสก็หักแบบว่าอยากซื้อหม้องเดียวซื่อ
อืม ซื้อห้านเวียด
ซื้อน้ำขวดน้อยงัวไผแม่
ห้านเวียดมันไม่เท่าสีจอยตัว
มันมันเป็นหยังคอมันเนาะ
จักไม่จะจอยตัวนี้นะจอยจอย
คอมันปูโผล่อยู่
มันมันคือเป็น
เห็นย่างกองเจาะเจาะเจาะ
มันคืออัน
จักจอยกูมูตัวนี้นะ
บ่มันคือเหลือตัวเดียวนี่
โอ้มันยังไม่ได้มา
บ่
เออบ่
อันนี้มันบ่ได้ไปนำหมู่บ่
มาแล้วนี่นะตัวนี้ก็มามากินน้ำก่อน
เออมาก่อนหมู่
ยังไม่ได้มา
อืม
เรียกว่างัวเต็มคอก
หากไม่ได้มาเบิดใดมีไม่ใช่มาเบิดมาครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่ง
มันไปมันไปไส
ยังครึ่งหนึ่งนอนอยู่ป่า
โอ้แล้วหลายโพด
อืมเอามันตายกันเลย
งัวก็ได้เนาะ
อืม
ไปเมื่อก่อนบัดนี้จ้ะ
เออเออ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอายามาให้เพิ่นนะ
อืม อืมใช้ลืมเลยได้ยา
โทรไปว่าเจ็บแขวเจ็บมาว่าเจ็บท้องบัดนี้ตายแหละ
อืม
เอาแต่สิกูลืมยากู
<laughs> นำบ่ทันเด้
อ๋อเจ็บฉันก็นำบ่ทันแหละบัดนี้
อืม
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีสะท้องคือเก่าเนาะ
อืม นี่เนาะยา
อืม
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อบัดสุขสุขคนเนาะบ๊ายบาย
เนี่ย อืม สบายดีพี่น้อง